สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาทำกับข้าวแบบง่ายๆครับ นี่ครับ มา ทำกับข้าวง่ายๆครับ เดี๋ยวจะมา เผาหนัง เค็มนะครับ นี่มันตอนใหญ่ครับ ตอนมันใหญ่ กินง่ายๆครับ ทำน้ำพริกแซ่บๆนะครับ เผาให้มันไหม้แล้วก็เราทุบ ให้ มัน นุ่มๆหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยกินครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา <laughs> ทำเมนูง่ายๆครับ เผาภาพยนตร์ครับ เผาไม่ไหม้นี่นะครับ ชิ้นเดียวอันนี้ราคาไม่ได้ถูกๆนะครับนี่ แพงอยู่ครับ20 บาท ชิ้นละ20 บาทครับ ควัน เอาไปอ่อมใส่ขี้เหล็กก็ได้นะครับ เราเผาแล้วก็ทุบแล้วก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำแล้วก็ซอยๆหั่นๆนะครับ เราชอบตอนใหญ่ก็ ทำตอนใหญ่นะครับ แล้วก็ออมใส่ขี้เหล็กนะครับขี้เหล็กเราก็ต้มซะก่อนต้มให้จืดซะก่อนนะครับ ควัน ควันจริงๆ เริ่มไหม้แล้วครับมันจะไหม้เกินแล้วครับนี่ ครับเอาดำๆแบบนี้นะครับ ถ้าเผาไม่ไหม้มันจะเคี้ยวลำบากครับมันจะเหนียวครับ เดี๋ยวหาค้อนมาทุบก่อนนะครับ ค้อนมาทุบก่อน เราเผามาแล้วเราก็ ทุบแบบนี้ครับ ถ้าไม่มีค้อนนี่ก็ สากกระเบือครับทุบเลยครับ ถ้าเอาค้อนแบบนี้มันจะนุ่มกว่าครับ แข็ง นี่เราทุบมันก็จะออกขาวๆนะครับ ดำๆแล้วก็เอามีดขูดๆออกครับ เราจะ ทุบแบบให้นุ่มเลยครับ แบบเคี้ยวง่ายๆ ชิ้นเดียวนี้อิ่มทั้งวันเลยนะครับ ข้าวเที่ยงไม่ต้องกินครับ มันจะอิ่มนานครับ ใครเคยกินบ้างครับ เผาหนังเค็มครับ อันนี้อร่อยนะครับ เจ้านี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ครับ อีกเจ้าหนึ่งจะเค็มมากครับ ถ้าเอาไปออมใส่ขี้เหล็กไม่ต้อง ปรุง รสเค็มเกินไปนะครับ แต่เจ้านี้ไม่เค็มเลยนะครับ เราจะทุบให้นุ่ม นี่ครับ จะอ่อนนะครับ มันจะเหนียวนิดนึงครับ ทำเป็นกับแกล้มนี่ได้การครับเนี่ย แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ ต้องเอาไปทำกับแกล้ม กินกับข้าวก็อร่อยนะครับ นี่นะครับ อาหารของผม วันนี้ตอนเช้า ผมไม่ได้ขึ้นไปซื้อกับข้าวครับวันนี้ แซ่บดีครับ มะม่วงก็เป็นดอกแล้วนะครับ มะม่วงลูกโตนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะติดลูกไหมครับ ยอดมะม่วงนี่ครับ ใบมะม่วงอ่อน เอากินกับป่นก็ได้นะครับ ทำน้ำพริกแล้วกินล้างแล้วก็กินสดก็ได้ครับ ใบมะม่วง มะม่วงเขียวเสวยครับ กินได้ครับ ยอดอ่อนครับ นี่เอามาต้ม ต้มแล้วก็มาซุปครับ เหมือนซุปขนุนนะครับ ป่น แล้วก็ซอยหนังเค็มใส่นะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับ ที่พ่อเคยทำให้กินนะครับ ปู่ทวดเคยทำให้กินครับนี่แหละ เดี๋ยวจะเอายอดอ่อนๆใบอ่อนแบบนี้นะครับ เอามาต้ม ต้มแล้วก็เผาหนังเค็ม เผาหนังเค็มแล้วก็เอามาซุปครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ